สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atom Kenshiro เช่นเคยนะครับพบกับผมรายการประจำสัปดาห์พุธนี้มีอะไรพฤหัสนี้ทำอะไรนะครับตามคอนเซปต์เดิมของเราคือเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้ไม่ได้ทักทายอะไรกันมากเนาะเพราะว่า patch เนี่ยค่อนข้างที่จะมีอัปเดตใหญ่เข้ามานะครับวันนี้ผมจะสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าเฮ้ยมันมีอะไรกันบ้างนะฮะแต่ว่าบางอย่างอาจจะสรุปไม่ได้ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้มีความรู้ไปทุกเรื่องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะ เน้นไปทางด้านของกิจกรรมนะครับส่วนเรื่องของอัปเดตเนี่ยก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ก็มาที่หัวข้อแรกเลยก็คือมีการแข่งขันเรือแบบ แรลลี่นั่นเองครับซึ่ง กิจกรรมตัวนี้มันเพิ่งมาเมื่อวานนะครับซึ่ง กิจกรรมตัวนี้ครับมันจะต้องลงทะเบียนกิลด์นะครับโดยการที่เราจะต้องใส่ ชื่อกิลด์ชื่อตระกูลสมาชิกกิลด์ที่สามารถติดต่อได้3ท่าน จำนวนผู้เข้าร่วมที่คาดการณ์แล้วก็กล่าวความมุ่งมั่นในการเข้าร่วมสักหนึ่งคำอันนี้ก็จะเป็นกติกาแบบฟอร์มการสมัครนะครับซึ่ง เราจะต้องเดินทางจากเกาะเวเลียไปอิริยาแล้วก็โอคิวลูอานั่นเองครับซึ่งในแต่ละเกาะก็จะมีภารกิจที่แตกต่างกันไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกาะอิริยาจะเป็นแบกแกะแล้วก็เกาะดวงตาก็จะเป็นการไถรถ มินิเกมนะครับซึ่งถ้าสำเร็จชนะรางวัลอันดับ1ก็จะได้ห่อโอมุน อันดับที่2ก็จะได้ห่อสารประโยชน์แล้วก็เมื่อเข้าร่วมเนี่ยก็จะได้รับฉายาพิเศษอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ กิจกรรมเมื่อวานนี้นะส่วนแพทอัปเดตวันนี้ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของ ปรับปรุงสงครามฐานนะครับซึ่งสิ่งที่ ผู้เล่นให้ความสนใจนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่อง node หรือเรื่อง war อย่างผมเลยเนี่ยสิ่งที่ผมให้ความสนใจก็คือ รางวัลที่มันถูกปรับเข้ามาใหม่ก็คืออะไรวะหลอกหยอก คือตัวสเก็ตเยือกเย็นนะครับซึ่งสเก็ตตัวนี้เมื่อเราชนะสงครามฐานไม่รู้ว่าแพ้ได้ไหมนะแต่ถ้าเกิดชนะเนี่ยมันก็จะได้รับสเก็ตตัวเนี้ยซึ่งเมื่อได้มามันจะไปอยู่ในหน้า UI รวมทรัพย์สินนะครับแล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็จะเอาไปแลก ประดับเดโบเลกาได้ซึ่งมันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ สงครามเนี่ยมันมี สงครามฐานเนี่ยมันมีสิ่งที่น่าดึงดูดเนาะที่เหลือก็จะเป็น ของรางวัลต่างๆนะครับก็จะเป็นของรางวัลต่างๆก็จะมี ทองแท่งนะครับที่สำคัญก็คือถ้าชนะเนี่ยก็จะได้รับ 600M เป็นขั้นต่ำนะครับส่วน รางวัลถ้าเกิดว่าชนะ ใน node ของคาปิออนแล้วก็คามาซีเวียนะครับและใน node uncap ได้นะครับก็จะได้รับ 1,000M นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็น แบบคร่าวๆนะประมาณนี้นั่นเองครับสำหรับการอัปเดต ใหญ่ในครั้งนี้นั่นเองครับต่อมาก็จะเป็น พร รุ่งอรุณนะครับซึ่ง พรแห่งรุ่งอรุณตัวนี้คือถ้าสมมุติเราเคลียร์สาระดำระดับ 7 ได้เนี่ยเราก็จะได้รับ ผลเอฟเฟกต์มันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น พลังแห่งพระอาทิตย์นะครับเพิ่มพลังโจมตีกลายเป็น2ดวงจันทร์พลังป้องกันบวก2แล้วก็พลังธรณีจาก20เป็น 40% นั่นเองครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับโดยสัปดาห์แรกก็จะเป็นสัปดาห์ที่ตีดวงอาทิตย์นะครับพวกตัวบอสหมูอย่างเงี้ยก็จะได้ของห่อสีแดงสัปดาห์ที่2ก็จะเป็นห่อสีฟ้าแล้วก็สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นห่อสีเหลืองนั่นเองครับซึ่งไอ้เจ้าห่อพวกเนี้ยมันก็จะมีโอกาสได้รับถุงมือใหม่นะแล้วก็ประกายไฟฮงอีกผลึกแห่งกิเลนนะครับของเหล่านี้ล้วนขายได้หมดนะก็ถ้าเกิดใครที่ลงสาระดำอยู่เนี่ยก็อย่าลืมไปรับ quest ที่ภูตดำด้วยล่ะ ต่อมานะครับกิจกรรมตัวนี้ง่ายมากเลยก็คือเมื่อเรารวบรวมหรือว่าฟาร์มมอนเนี่ยก็จะมีกล่องเกิดนะครับพอกล่องมันเกิดตัวนี้แล้วเราตีมันเนี่ยเราก็จะรับห่อสารพัดประโยชน์ประมาณ2ชั่วโมงนะครับซึ่ง ถ้าผมเดาไม่ผิดนะมันก็ บังคับใช้โดยทันทีนะครับซึ่งถ้าเราตีกล่องไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะถูกสะสมไปเรื่อยถ้าเกิด แนะนำให้ผมแนะนำนะแนะนำให้ไปฟาร์ม low tier นะครับก็จะสามารถได้รับก็จะมีโอกาสเจอกล่องพวกนี้เยอะเพราะว่า monster มันเยอะนั่นเองครับ ต่อมาเตรียมพร้อมสำหรับสงครามฐานปรับปรุงใหม่ในสนามรบแดงนะครับซึ่งเจ้ากิจกรรมตัวนี้ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่าของรางวัลมันค่อนข้างที่จะ ง่อยนะครับซึ่งถ้าใครเป็นสนามรบแดงอยู่แล้วแล้วเกิดว่า ชอบเล่นเนี่ยก็มาลองดูกิจกรรมนี้ได้ซึ่งของรางวัลที่มันเด็ดจริงๆเนี่ยก็คือน้ำมันแห่งอมตะเสื่อมโทรมนะครับซึ่งมันจะได้6อัน อันละ 40M ก็ตกประมาณ 240M นะครับแล้วก็จะได้รับกล่องเลือกรับเครื่องเรือนบอสนะครับซึ่งเอาไปตกแต่งบ้านแล้วพอกดใช้ก็จะได้รับ ผลของไอเทมอื่นๆอีกมากมายตามนี้เลยนะฮะ กิจกรรม Hot Time นะครับก็จะเป็นการคูณ EXP ต่อสู้ทักษะ Life Skill แล้วก็อัตรา drop อีก 50% นะครับซึ่งไอ้เจ้าใบคูณ คูณตรงเนี้ยมันจะอยู่ถึงวันเที่ยวอะไรวะ มันไม่บอกอ่ะ มันไม่บอกว่าถึงอ๋อมันบอกก็คือตั้งแต่วันนี้นะครับวันนี้จนถึงวันที่5มิถุนายนนะครับประมาณนั้น กิจกรรมตกปลานะครับกิจกรรมตกปลาอันนี้จะเป็นตกปลาเฉพาะที่เมืองเอเฟเรียนะครับจะอยู่2จุดนี้เนาะซึ่งไอ้เจ้าปลาที่เราตกเนี่ยขออภัยครับข้ามไปนิดนึงก็คือ เราเติมโค้ดเราก็จะได้เบ็ดพวกนี้เบ็ดกิจกรรมมาตกปลานะซึ่งไอ้ปลาแต่ละตัวที่เราตกได้เนี่ยก็จะเอาไปแลกได้ของรางวัลต่างๆมากมายนะครับ สำหรับแพทพุธนี้มีอะไรพฤหัสนี้ทำอะไรผมก็มีเรื่องจะรายงานเพียงเท่านี้ขออภัยนิดนึงครับคือเนื่องจากว่า ในเกมตอนนี้นะครับไอ้สินค้าใหม่นะครับสินค้าใหม่เนี่ยไอ้เจ้าใบ ใบ 530 ตัวนี้นะครับ มันรีแล้วนะ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยล่ะ แล้วก็ไอเทม silver นะครับ จะมีทั้งหมด 3 สัปดาห์นะครับ ก็สัปดาห์แรกก็จะได้เป็นพวกระฆังทองนะครับ สัปดาห์หน้าก็จะมีของรางวัลอะไรก็ไปลองดูกันนะฮะในเว็บไซต์มันน่าจะมีเขียนบอกอยู่เนาะ แต่ว่าอย่าลืมมาซื้อนะครับไอเทม silver ที่เหลือก็จะเป็นกล่อง pearl นะครับ ที่ถ้าเติม 3,000 บาทเนี่ยก็จะได้รับประมาณ 4,500 ประมาณ 4,800 นะครับ ถ้าเติม 6,000 เนี่ยก็จะได้ประมาณ 9,900 นะครับ โดยประมาณนั่นเองครับสำหรับ patch นี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นชุดนะครับ ซึ่งผมเคยสัญญากับเพื่อนๆว่าผมจะซื้อชุดนี้มารีวิวให้ดูนะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ผมไม่มีทุนสนับสนุน เลย แล้วก็มองว่าชุดนี้มันไม่ได้สวยอย่างที่ผมแบบคาดหวังเอาไว้ ผมก็เลยคิดว่าคงจะไม่ได้รีวิวชุดนี้ให้ดูนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ผมรีวิวจริงๆเนี่ย ก็ สนับสนุนกันเข้ามาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสัญญาว่าถ้าอย่างน้อยเนี่ยได้สัก ประมาณสัก 300อะถ้าได้สัก 300เนี่ยเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูเลยว่าชุดนี้มันเป็นยังไงอะไรแบบไหนนั่นเองครับสำหรับ patch ในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย